ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เก้า อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปจนถึงหลักล้าน ที่ได้รับการเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บรรดาพระเกจิคณาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่วัสดุที่ใช้จัดสร้าง จะเป็นเนื้อทองแดงบ้าง เนื้อเงินบ้าง เนื้อทองคำบ้างก็มี ก็สร้างขึ้นเพื่อถวายเจ้านายหรือแก่กรรมการ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาเพื่อหารายได้ มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆ ในบวรพระพุทธศาสนา สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นโดยโรงงานนั้น ส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือเก้าอันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักแสนขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และนับวันราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆและหายากมาก ในชุดที่สาม อันดับที่หนึ่ง เหรียญกลมหลวงพ่อกันวัดพญาติการามหรือวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญกลมของหลวงพ่อกันรุ่นนี้มีทั้งหมดสี่พิมพ์ด้วยกันก็คือ พิมพ์ติดตาช่าง พิมพ์นกลม พิมพ์นรี พิมพ์นก้าม เชื่อกันว่าเหรียญกลมนี้สร้างทันหลวงพ่อกัน โดยสร้างใกล้เคียงกับเหรียญเสมารุ่นแรกพิมพ์ขอเบ็ดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และหลวงพ่อกันได้ปลุกเสกก่อนที่ท่านจะมรณภาพ แต่ด้วยความที่เป็นเหรียญปั๊มที่มีหลายบล็อก จึงยังคงมีเหลือตกค้างอยู่ที่วัด จึงถูกนำออกมาแจกหลังจากที่หลวงพ่อได้มรณภาพไปแล้ว จึงทำให้เข้าใจกันว่าเหรียญกลมนี้สร้างทีหลัง เหรียญรุ่นนี้สังเกต ได้ก็คือณกลมณรีให้ดูตรงใต้ฐานด้านหน้ารูปหลวงพ่อ ตัวนะปิดล้อม จะกลมและรีและอีกบล็อกหนึ่งเรียกว่าบล็อกตาช่างคือตัวนะใต้รูปหลวงพ่อจะติดไม่ชัดเจน เกิดจากการปั๊มเหรียญที่จริงนั้นเกิดจากการกดกระแทกของช่างที่ทำการปั๊มนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือในสมัยนั้นยังไม่ทันสมัย ประกอบกับการใช้มากเหรียญมักจะเป็นห่วงเชื่อม เหรียญรุ่นนี้มีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลือง จำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนกี่เหรียญส่วนราคาเช่าหาของเหรียญกลมหลวงพ่อกันวัดพญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนุ้ยวัดม่วงอัมพารามจังหวัดสุราษฎร์ธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วัดอัมพารามประชาชนนิยมเรียกว่าวัดม่วงนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความจริงแล้วมีชื่อเรียกเต็มๆว่าวัดมะม่วง แต่ภาษาปากใต้นิยมพูดกันสั้นๆโดยตัดคำว่ามะออกไป จึงเหลือเรียกสั้นๆว่าวัดม่วง สาเหตุเนื่องจากมีต้นมะม่วงอยู่ในบริเวณวัดมาก นอกจากนี้ยังมีต้นหว้าขนาดใหญ่อยู่ด้วย วัดนี้เป็นวัดที่สร้างมาเก่าแก่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมจนกระทั่งพ่อท่านมนพระอาจารย์ของพ่อท่านหนุยได้เข้าไปบูรณปฏิสังขรณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาใหม่ เมื่อพ่อท่านมนมรณภาพไปแล้ว คณะกรรมการวัดและประชาชนได้ร่วมใจกันไปนิมนต์พ่อท่านหนุย จากวัดสำนักไฟตำบลปากฉลุยอำเภอท่าฉาง มาประจำที่วัดอัมพารามแทนพ่อท่านมนเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวัดต่อไป วัดอัมพารามตั้งอยู่ในเขตอำเภอท่าฉาง การเดินทางสามารถไปได้ทั้งถนนสายเอเชีย และสายพุนพินเมื่อรถวิ่งผ่านไปใกล้เขตต่อแดนระหว่างอำเภอท่าฉางอำเภอพุนพินจะมีป้ายตัวหนังสือเขียนไว้ว่าวัดอัมพารามตัวใหญ่เห็นได้ชัด เหรียญเสือเหนือพยัคฆ์ที่โดดเด่นขึ้นชื่อมากของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้นแต่สมัยออกเหรียญนี้ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็เกิดปาฏิหาริย์มากมายขึ้นในอดีต คนในพื้นที่ต่างหวงแหนกันมาก สำหรับพ่อท่านนุ้ยท่านมีความอาวุโสเป็นลำดับต้นๆของภาคใต้ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำตาปี ที่นักนิยมสะสมพระเครื่องจัดให้เหรียญท่านเป็นหนึ่งในเหรียญหลักยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หาได้ยาก ค่านิยมในวงการนั้นก็สูงมาก ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรก พ่อหนุยวัดม่วงอัมพารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่สาม เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระครูนิเวศธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เทพเจ้าเมืองสี่แคว พระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านวิทยาคมและเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะมีดหมอ สิงห์งาแกะค่านิยมสูงส่งและเป็นที่แสวงหามาตั้งแต่อดีต กล่าวถึงเหรียญรูปเหมือนท่านสร้างเป็นรุ่นแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงเนื้อเดียว จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จึงสร้างเหรียญรุ่นสองขึ้น แต่กลับมีค่านิยมสูงกว่ารุ่นแรก เหรียญรูปเหมือนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี้เป็นพิมพ์นิยมที่จัดสร้างคือ มีอยู่ด้วยกันสองเนื้อคือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง พุทธลักษณะลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อม ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนั่งเต็มวงเหนืออาสนะฐานบัว มีอักขระโดยรอบ ด้านหลังเป็นยันพร้อมระบุวัดและปีที่จัดสร้าง โดยพิมพ์ด้านหลังแบ่งออกได้เป็นสามพิมพ์คือ พิมพ์หนังสือตรง ดอกจันตรง พิมพ์หนังสือตรงดอกจันโค้ง พิมพ์หนังสือโค้งดอกจันโค้ง ภายหลังเหรียญรุ่นนี้หมดลงไป ก็ได้สร้างเพิ่มขึ้นมาอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ต้อ โดยด้านหน้าแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ แต่ด้านหลังใช้บล็อกหนังสือโค้งดอกจันโค้งมาปั๊ม ส่วนพุทธคุณนั้นเป็นเลิศทางด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม จำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าใด ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่ เหรียญรุ่นสองหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถ้าพูดถึงพระเกจิอาจารย์สายแม่กลองที่อาวุโสรองจากหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นั่นก็คือหลวงพ่อบ่ายธรรมโชโต แห่งวัดช่องลม ตำบลบ้านปก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมจากบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายชนิด อาทิ เหรียญหล่ออรุณเทพบุตรที่มีลักษณะคล้ายกับของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นต้น ถือเป็นพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังที่มีวิทยาคมเข้มขลังในยุคนั้น ท่านได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคลและงานพุทธาภิเษกที่ใหญ่แทบทุกงาน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นปีที่วัดช่องลมจัดงานฉลอง อุโบสถและหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อบ่ายขนาดเท่าองค์จริง พร้อมจัดสร้างเหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวสร้างด้วยเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่มีหูห่วงด้านหน้า เป็นรูปหลวงพ่อบ่ายครึ่งองค์ห่มจีวรรดไหลพาดผ้าสังกติ มีอักขระยันล้อมรอบ ด้านหลังผูกยันหัวใจพญาเสือโคร่งภูพิภูพะ ใต้ยันมีอักษรไทยระบุปีที่สร้าง สอง สี่แปดสี่ รอบเหรียญมีอักษรไทยเขียนว่าที่ระลึกฉลองโบสถ์และหล่อรูปหลวงพ่อวัดช่องลม จัดเป็นเหรียญวัตถุมงคลที่บรรดาเซียนพระแสวงหากันเป็นอย่างยิ่ง จำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ส่วนราคาเช่าหา ของเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพระใสวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองประดิษฐานณวัดโพชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วัตถุมงคลของหลวงพ่อพระใสสร้างออกมาหลายรุ่นหลายแบบแต่เป็นที่นิยมแพร่หลาย และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือเหรียญหลวงพ่อพระใสรุ่นแรก จัดสร้างโดยพระเวทีวุฒิกร เจ้าวาดวัดโพชัยในขณะนั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประกอบพิธีพุทธาภิเษกภายในพระอุโบสถหลังเดิมถึงหนึ่งวันหนึ่งคืน และเมื่อท่านได้รับกิจนิมนต์ไปประกอบ พุทธาภิเษกตามที่ต่างๆท่านได้นำเหรียญรุ่นดังกล่าวเข้าพิธีด้วยถือว่าเหรียญหลวงพ่อพระใสรุ่นแรกผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนับครั้งไม่ถ้วน เหรียญหลวงพ่อพระใสรุ่นแรกลักษณะเป็นเหรียญทรงสามเหลี่ยมมีหูห่วง จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อพระใส บนพระแท่นมีคำว่าพระใส อยู่ฐานล่างพระแท่น เส้นขอบซ้อนด้านในคมชัดเช่นเดียวกับเส้นซ้อนข้างศอกซ้ายจุดคมและเส้นแตกข้างเข่าซ้ายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเหรียญรุ่นนี้ ด้านหลังเหรียญเส้นยันหนาใหญ่คมชัดมีจุดคมข้างในหัวตัวอุ เป็นจุดสังเกตสำคัญจัดเป็นเหรียญวัตถุมงคลที่บรรดาเซียนพระเสาะแสวงหาเป็นอย่างยิ่ง ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไร ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพระใสวัดโพชัยจังหวัดหนองคายปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญรุ่นสองหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อทองสุขท่านมีชื่อเสียงในด้านสักยันต์และลงกระหม่อมชาวบ้านละแวกใกล้เคียงและบรรดาศิษยานุศิษย์จากต่างถิ่นนิยมชมชอบเรื่องการสักยันต์และลงกระหม่อมมาก ปากต่อปากถึงคุณพิเศษจึงทำให้มีคนเดินทางมายังวัดตโนดหลวงกันมากมาย ในแต่ละวันกุฏิของหลวงพ่อจะแน่นขนาดไปด้วยลูกศิษย์ชนิดที่เรียกกันว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยทีเดียว แม้แต่คนใหญ่คนโตระดับประเทศยังเคารพเลื่อมใสถวายตัวเป็นศิษย์และรับการสักยันต์ตลอดจนลงกระหม่อมให้ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทองศุขจัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สร้างเป็นที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ จำนวนการสร้างไม่มากนักจึงไม่ค่อยพบเจอหมุนเวียน อีกทั้งฝีมือการแกะบล็อกแม่พิมพ์รูปของหลวงพ่อก็ไม่สวยงาม ไม่เหมือนองค์จริงเท่ากับเหรียญรุ่นสอง ทำให้ค่านิยมในการ เหรียญรุ่นแรกจะน้อยกว่าสำหรับเหรียญรุ่นสองจัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สร้างเป็นที่ระลึกในงานฉลองกุฏิซึ่งเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีเด่นยอดเยี่ยม ทางคงกระพันชาตรีคนเมืองเพชรนิยมห้อยแขวนเหรียญรุ่นสองกันมาก ด้วยมีการสร้างที่ เยอะแล้วก็มีหมุนเวียนเปลี่ยนมือกัน บ่อยเป็นเหตุให้มีการปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเหรียญรุ่นสองจึงสร้าง ออกมามีด้วยกันสามเนื้อก็คือเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง มีด้วยกันสองพิมพ์คือพิมพ์สลีติดขอบและพิมพ์สลีไม่ติดขอบ ด้านหลังบางเหรียญได้พอกข้างไว้ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่ใช้พอกตะกรุด เหรียญหลวงพ่อทองศุขจัดเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของวงการซึ่งหาเป็น เหรียญสภาพสวยก็จะมีราคาสูงมากจำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เจ็ด เหรียญรุ่นสองพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรวัดบ้านนาหัวช้างจังหวัดสกลนคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่ฝั้นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร พระวิปัสสนาจารย์ผู้เปี่ยมเมตตาตามรอยบุรพาจารย์ วัดปฏิบัติของหลวงปู่ฝั้นเคร่งครัดไม่ต่างจากพระอาจารย์มั่นผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ เคร่งครัดสมถะของพระป่ากรรมฐานที่ดำรงตนอยู่ด้วยความสันโดษเรียบง่าย วัตถุมงคลของหลวงปู่ฝั้นได้รับความนิยมอย่างมากค่านิยมของวัตถุมงคลมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้าน ทั้งนี้ค่านิยมของวัตถุมงคลไม่เพียงแต่ได้รับความนิยมเฉพาะรุ่นแรกเท่านั้นในรุ่นต่อมาบางรุ่น ยังมีค่านิยมมากกว่าเหรียญในยุคแรกๆบางเหรียญด้วย เนื่องจากเจตนาของผู้สร้างจำนวนเหรียญประสบการณ์และรูปแบบ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจโรรุ่นสองสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดพิมพ์น้ำตันพิมพ์นิยม จัดสร้างโดยศิษย์คณะศิษย์ทหารอากาศเป็นผู้จัดสร้างถวาย ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วงด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ฝั้นครึ่งองค์หันหน้าด้านข้าง ด้านโค้งขอบล่างใต้รูปเหมือนเขียนว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปยันอักขระโบราณ ด้านโค้งขอบบนเขียนว่า วัดบ้านนาหัวช้างสกลนครด้านโค้งขอบล่างเขียนว่ารุ่นสองทอสร้างถวาย ด้านบนยันอักขระเขียนว่าที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำ ด้านล่างใต้ยันอักขระเขียนว่า สองห้าศูนย์เจ็ด เหรียญหลวงปู่ฝั้นทุกรุ่นได้รับความนิยมเชื่อว่ามีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นสองพระอาจารย์ฝั้นอาจารโร วัดบ้านนาหัวช้างจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยเจ็ด บล็อกน้ำตันนี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยแปด การจัดสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด นี้พระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมธรรมทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ท่านได้สร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดขึ้นในโอกาสที่รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทพัดขาวฝ่ายวิปัสสนาโดยท่านได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีนามว่าพระครูวิสัยโสพล เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด นี้จัดสร้างมีหลายเนื้อ มีเนื้อทองคำประมาณกันว่าสร้างไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญ เนื้อเงินแค่หลักร้อย เนื้ออัปปาก้า สามพัน เหรียญ เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิล หนึ่งหมื่น เหรียญ เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลไม่มีเส้นผ่าปากจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ เนื้อทองแดงไม่เกิน สองพัน เหรียญ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเหรียญรูปทรงเสมา ด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ มีอักขระรอบข้าง มีรูปช้างที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งที่บริเวณฐาน มีอักษรคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ มีห่วงในตัว ส่วนอีกด้านหนึ่งมีรูปของหลวงปู่ทิมครึ่งองค์หน้าตรง มีอักขระรอบข้าง และมีอักษรภาษาไทยว่า พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิม งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี ศูนย์แปด เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี สร้าง ได้รับความนิยมสูงมากจนบางเหรียญที่สวยงามคมชัดมีราคาเช่าหาแพงกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ที่เรียกกันว่าเหรียญหัวโตเสียอีก ด้วยเหตุที่ว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์มีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์โด่งดังในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยม และความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานโดยเฉพาะในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นดีขึ้นจนเป็นที่เลื่องลือทั่วไป ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยแปด นี้ ในบล็อกนิยมที่มีเส้นผ่าปากก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เก้าเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อกล่าวถึงพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอนันต์หนึ่งในสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออกในอดีตเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ไม่มีผู้ใดไม่รู้จักนามพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโก อดีตเจ้าอาวาสวัดระหารไร่จังหวัดระยอง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดผู้ทรงคุณวิเศษ ทั้งเป็นพระนักพัฒนาเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงของชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันแม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่านยังคงปรากฏอยู่เป็นนิรันดร์ ว่ากันว่าท่านบำเพ็ญเพียรจนถึงขั้นอภิญญา ส่งพุทธาคมและวิทยาคมแก่กล้า วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างล้วนปรากฏพุทธคุณและปาฏิหาริย์เป็นที่ประจักษ์ทั้งอยู่ยงคงกระพันและเมตตามหานิยมครบถ้วนเป็นที่กล่าวขาน ได้รับความนิยมและแสวงหาอย่างกว้างขวางสืบต่อมา เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือที่เรียกกันว่าเหรียญเจริญพรนั้น คำว่าเจริญพรหลวงปู่ทิมเป็นผู้ตั้งชื่อให้โดยบอกว่า คนที่มีไว้จะ ได้เจริญรุ่งเรือง หลวงปู่ทิมอนุญาตให้จัดสร้างเหรียญเจริญพรได้ไม่เกิน สองหมื่น เหรียญและกำชับว่าเหรียญทั้งหมดจะต้องสร้างเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดินนำไปให้ท่านปลุกเสกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดังนั้นเวลาในการสร้างจึงกระชั้นชิดมาก คือเริ่มดำเนินการวิ่งเต้นและแกะเหรียญและปั๊มพิมพ์เหรียญเมื่อต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กว่าจะแกะแม่พิมพ์เสร็จลงเมื่อปั๊มเหรียญได้ ก็ล่วงเข้าไปถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนแล้ว มีเวลาปั๊มเหรียญอยู่ สาม วันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เดินทางไปวัดละหารไร่เมื่อเวลาเกือบหนึ่งนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พอดี โดยหลวงปู่ทิมได้ทำการปลุกเสกเหรียญเจริญพรทุกเนื้อ เป็นเวลา เจ็ด วัน เจ็ด คืน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ เริ่มต้นก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ เก้า อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปจนถึงหลักล้าน ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และนับวันราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆ และหายากในชุดที่สาม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ